สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครัววันวิกินเที่ยวทัวร์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ที่จังหวัดน่านนะคะ และด้านหลังเราเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมที่เราพักในวันนี้ค่ะ ชื่อว่าโรงแรม Mon-Dee Minihotel นั่นเองค่ะนี่บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยนะคะ แล้วก็ตัวอาคารที่พักเนี่ยก็จะเป็นอาคารแบบสองชั้นนะคะ ห้องใหม่ห้องสะอาดมากๆ แล้วก็ห้องใหญ่ด้วยค่ะ
มาถึงแล้วเช็คอินก่อนเลยได้กุญแจห้องขึ้นชั้นสองกันค่ะ โรงแรมมีสองชั้นบันไดกว้างเดินสบายมาก บันไดไม่ชัน บรรยากาศทางเดินหน้าห้องเงียบสงบค่ะ ทางโรงแรมมีจักรยานให้ยืมฟรีด้วยนะ ได้ห้องสุดทางเดิน อาจเพราะมีเด็กเล็กมาด้วยจะได้ไม่เสียงดังรบกวนแขกคนอื่นค่ะ เปิดเข้ามาเจอที่วางของก่อนเลย เตียงใหญ่ king size นอนสามคนพ่อแม่ลูกสบายสบาย มีทีวีเก้าอี้ไว้นั่งถ่ายรูปได้ หน้าต่างสูงโปร่งม่านลดแสงม่านทึบแสงมีครบ ห้องนี้เป็นระเบียง เจอเตียงเสริมเก็บไว้ตรงนี้ด้วยค่ะ ต่อมาดูมินิบาร์กันบ้างนะคะ มีกาแฟ ทรี in วัน กาน้ำร้อน น้ำเปล่า แก้วน้ำ ขนมกรุบกริบไว้ให้นะคะ ไดร์เป่าผมมีให้ไม่ต้องเอามานะคะ มีให้ทุกห้องเลยค่ะ ในส่วนของห้องน้ำกว้างใช้ได้เลย สะอาดดูใหม่ มีเครื่องทำน้ำอุ่น อาบน้ำแบบสบายๆชิลๆกันได้เลย อ่างล้างมือมีที่วางของเยอะ ใครเอาสกินแคร์เครื่องสำอางวางได้เต็มที่เลยค่ะ
อ่าตอนนี้ก็เป็นเช้าอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาทานอาหารเช้ากันนะคะ ก็จะเป็นตึกด้านข้างของตัวอาคารห้องพักนั่นเองนะ นี่คืออาหารเช้าของเราในวันนี้นะคะอ่านี่อ่าข้าวต้มนะคะ แล้วก็เป็นไข่กระทะนะ ทางโรงแรมจะเตรียมไว้ให้นะคะอ่าอันนี้ก็คือเป็นเมนูของทางโรงแรมนะทุกคน แต่ว่าทุกอย่างในนี้ไม่ว่าจะเป็นข้าวต้มหรือว่าไข่กระทะเราสามารถเติมได้เรื่อยๆเลยนะคะ ถ้าเกิดใครไม่อิ่มเติมได้เลยค่ะอ่ากินได้ไม่อั้นทุกอย่างนะทุกคน อาจจะไม่ใช่แบบอินเตอร์บุฟเฟ่แต่ว่าก็คืออิ่มแน่นอนนะคะมื้อนี้อ่าสำหรับใครที่สงสัยว่าโรงแรมดีขนาดนี้อาหารเช้าดีขนาดนี้ราคาจะสักเท่าไหร่ล่ะคะอ่าสำหรับราคานะคะห้องพักรวมอาหารเช้าเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็คือจะเป็นช่วงที่ปีใหม่นะคะ อย่างวันนี้คือเรามาพักวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ เช็คเอาท์วันที่ หนึ่ง มกราก็คือราคา เก้าร้อยเก้าสิบ รวมอาหารเช้านะ แต่ถ้าเกิดใครที่มาในช่วงอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่ช่วงเทศกาลเนี่ย ราคาก็จะเบาลงกว่านี้นะคะอ่าใครที่มาจังหวัดน่านนะคะ มาเที่ยวจังหวัดน่านหรือมีธุระนะคะ มาที่จังหวัดน่าน สามารถมาพักที่นี่ได้เลยนะคะ โรงแรมดีอาหารดีเราแนะนำเลยค่ะสำหรับการจองห้องพักนะคะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจ Facebook นะคะ ของทางโรงแรมได้เลย ชื่อว่า Mon-Dee Minihotel นะคะ หรือว่าจะจองห้องพักผ่านทาง Agoda ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปทานอาหารเช้าก่อนนะคะ หน้าตาน่าทานมากหิวแล้ว เดี๋ยวไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ